มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Youngdo Clinic นะ วันนี้เป็นเคสเสริมใหม่แล้วก็คือเพิ่งเสริมเสร็จทันทีอ่าใครเข้ามาแล้วนะคะ ที่รอติดตามอยู่ต้องมาชมแล้วนะกับเคสนี้นะคะทุกคนเพราะว่าสวยมากๆ เป็นเคสที่หลังเสริมเสร็จทันทีแล้วสวยเลยนะคะ ทุกคนสวยมากๆเลยนะ อันนี้คือเห็นไหมคะว่าแทบจะไม่มีความช้ำความบวมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะอ่าใครเข้ามาแล้วและอยากลุ้นรับรางวัลกิจกรรมของเรานะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนเพียงแค่คอมเมนต์ไลค์แล้วก็แชร์ไลฟ์สดของเราไปนะคะ และที่สำคัญนะ อย่าลืมเปิดสาธารณะพร้อมแอดไลน์ Youngdo Clinic กันเข้ามาเลยนะคะ มีลิงก์ให้แอดด้านบนเลยนะคะ สามารถแอดเข้ามาได้แล้วก็แชร์ร่วมเล่นเกมสนุกๆกับเรานะคะ ใครที่เข้ามาแล้วสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะคะ ก็หัวใจรัวๆมาได้กับเคสนี้ คอมเมนต์มาได้เลยว่าว้าวไหมทุกคน ถ้าว้าวก็คือแบบคอมเมนต์รัวๆมาได้เลยนะ เพราะว่าคือเข้ามาแล้วแบบเอ้ยทำไมสวยขนาดนี้ปังมากๆเลยนะคะ เคสนี้นะ จะบอกว่าใครอยากได้ทรงนี้ก็คือแชร์ไปเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาชมกับรูปก่อนทำแล้วเราไปดูปัญหากันว่าเคสนี้มีปัญหายังไงทำไมคุณหมอถึงทำออกมาได้สวยขนาดนี้ เดี๋ยวระหว่างนี้เรามาชมกันเลยค่ะ อ่านี่เลยนะคะ เป็นรูปก่อนทำของคุณทรายนะคะ ก็จะเป็นคุณหมอก็จะเขียนไว้เลยนะคะ ว่าฐานจมูกเนี่ยแล้วก็ปลายจมูกนะคะ จะออกเบี้ยวไปทางขวาเล็กน้อยนะคะ ก็คุณหมอจะทำลูกศรไว้นะคะ ตรงนี้คือปัญหาของคนไข้หลักๆอ่ะด้านนี้คือด้านข้างนะคะ ก็หัวตาก็จะคือมีความมีเนื้อน้อยนะคะ แล้วก็ปลายจมูกเนี่ยงุ้มตกลงมา อาจจะมีฮัมเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้คุณหมอก็จะใช้เทคนิคในการปรับฐานตะไบฮัมนะคะ เพื่อที่จะทำให้การวางซิลิโคนเนี่ยมันเรียบแล้วก็เรียวสวยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เคสนี้จะบอกว่า full option เลยนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังเสริมเสร็จทันทีนะคะ นี่เลยสวยมากๆ ว้าวมากเลยเตงโอ้โห สวยสุดๆ อันนี้คือแบบมุมข้างนะคะ เดี๋ยวเมย์เทียบให้ดูทุกคน เป็นยังไง เปลี่ยนเลยคือหน้าดูเด็กขึ้นมาทันทีแบบเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ความช้ำความบวมนี่คือแบบไม่ไม่เหมือนเพิ่งเสริมเสร็จ คือสวยมากๆ แล้วก็เนียนมากๆเลยนะคะ ทรงแบบสวยมากเลย อันนี้พี่ทราย request เป็นทรงใบเฟิร์นใช่ไหมคะ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะ อันนี้คือเราสามารถนำรูปทรงนะคะ จมูกที่เราอยากได้เนี่ยมาให้ดูได้เลยนะคะ ว่าเอ๊ะอยากได้ทรงไหนคุณหมอจัดให้ได้เลย แต่ว่าเราขอโด่งกว่าใบเฟิร์นหน่อยเนาะคุณพี่ นี่เลยนะคะ สวยมากๆ แล้วก็แบบ เรียวแกนดูเรียวสวย เพราะว่าเป็นเทคนิค semi-open ปรับฐานแล้วก็รองเนื้อเยื่อเทียมด้วย ตรงนี้คือ full option เลยจะทำให้ปลายเนี่ยดูละมุนนะคะ แล้วก็ ยืดผนังกั้นจมูกนะคะ ปลอดภัยอีกต่างหากเลยนะ อ่า นี่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดู รวมๆกันเลยทุกคนนี่คือแบบละมุนมาก สวยมากๆเลย นี่เลยนะคะ มุมไหนก็คือแบบว้าวมากๆเลยอ่านี่นะคะ ถ้าใครชอบเคสนี้นะคะ ทุกคนสามารถแชร์กันไปได้เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็แท็กเพื่อนมาดูนะคะ ว่านี่ฉันอยากได้ทรงนี้ ฉันอยากได้แบบนี้ เพราะว่าสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพูดคุย อันนี้พี่ทรายติดตามยองโดมานานหรือยังคะ
นานค่ะ
นานแล้วใช่ไหมก็คือแบบมีความคิดที่อยากจะเสริมจมูกใช่ไหมคะ
ใช่
ดูรีวิวทุกวันไหม
ใช่ค่ะทุกวันเลย
ดูรีวิวจมูกทุกวันเลย นี่เลยนะคะ เพราะว่าแล้วตัวเองตัดสินใจนานไหมที่แบบจะเลือกยองโดอะ
นานค่ะ ใช่ค่ะหลายเดือนอยู่
หลายเดือนเลยใช่ไหมคะ แต่สุดท้ายก็คือเอาวะยองโดนี่แหละ แล้วเป็นยังไงคะ เห็นตัวเองแล้ว
สวยถูกใจค่ะ
ถูกใจเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าสวยมากจริงๆ เข้ามาแล้วก็คือแบบอุ้ยทำไมสวยขนาดนี้แล้วหน้าเปลี่ยนเลย <laughs> หน้าหน้าดูเด็กขึ้นมากๆเลยนะคะ ทรงจมูกสวยมากนี่เลยนะคะ ทุกคนถ้าใครชอบเคสนี้นะคะ ก็แชร์กันไปได้เลย
มันจะไม่ค่อยบวมนะ
เยอะๆ ใช่ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้า ใครชอบนะคะ ก็แชร์ไป แล้วก็เข้ามา คอมเมนต์ได้นะคะ พูดคุยกัน แล้วก็เดี๋ยวเรารอติดตามกันนะคะ เจ็ดวัน สิบสี่ วันนะคะ ว่าทรงเนี่ยจะสวยขนาดไหน เพราะว่า หนึ่ง เดือนจะเริ่มรัดแกนมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะเห็นทรงชัดกว่านี้ อันนี้คือเพิ่งเสริมเสร็จก็คือสวยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรายังไงเรามารอรีวิวคุณทรายกันนะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันนะ โอเคค่ะ
อ่าบ๊ายบายหน่อยจ้า
บ๊ายบายหน่อย
อืมอืม